สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube และช่องทางอื่นๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับน้องกาฟิวก็มาอัปเดตสต็อกนะครับ ก็อยากดูรุ่นไหนกันบ้างนะครับ น้องกาฟิวนะครับมีตั้งแต่รถเล็กไปถึงรถใหญ่เลยนะครับ ตั้งแต่รถเก๋งนะครับ รถตู้นะครับ รถครอบครัว หรือว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ four wheel นะครับคอกรั้ว ตู้ทึบ ตู้แห้ง ตู้เย็น โอ้โห น้องกาฟิวมีครบจบเลยนะครับ นี่ในส่วนของรถครอบครัวนะครับ เดี๋ยวน้องกาฟิวให้ดูกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องกาฟิว pan กล้องให้ดูหน่อยนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับนะในส่วนของรถ Fortuner นะครับนี่ มีทั้ง m ิ X นะครับปี 2018 นะครับราคาเพียง 759,000 บาทนะครับนี่หรือจะเป็นนะครับในส่วนของ Fortuner นะครับปี 2019 นะครับราคาเพียง 200,000 ราคาเพียง 929,000 บาทนะครับนี่ 2.4 Entry นะครับสีดำแบบนี้เลย และยังไม่พอนะครับ น้องกาฟิลมี 4 Win 2.8 ด้วยนะครับ เป็นตัวคือว่าแบบประมาณรองท็อปหรือว่าตัวท็อปเลยทีเดียวเป็น 4 Win กับเคลื่อน4ล้อ 2.8 นะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวรถเข้ามาอยู่กับคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ปี 2018 ราคา 969,000 บาทนะครับ นี่ 2.4V และคันนี้นะครับที่สำคัญคือแบบ ปรุงแต่งล้อ ล้อไม่ใช่ล้อสิ ปรุงแต่งโช้คนะครับมูลค่ามากกว่า 70,000 บาทเลยนะครับนี่เดี๋ยวน้องกาฟิวให้ดูโช้คนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นสีน้ำเงินด้านล่างเลยนะครับทุกคนนี่คือเท่าโช้คอย่างเดียวอะราคาประมาณ 70,000 แล้วนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 969,000 บาทปี 2018 นะครับนี่สีขาวแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ หรือว่าเคยอยากได้เป็น Toyota Altis นะครับน้องกาฟิวมีตั้งแต่ปี 2016 เลยนะครับนี่ ใครที่แบบต้องการคันไหนนะครับ อยากได้คันไหนสอบถามรายละเอียดน้องกาฟิวได้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องกาฟิวพาไปชมในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์หน่อยนะครับ เคยดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปให้จบด้วยนะครับ น้องกาฟิวมีรถเผื่อลูกค้า พี่ๆนะครับ ตามหารถอยู่นะครับ ก็อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามน้องกาฟิวได้นะครับ คือรถน้องกาฟิวมีทุกประเภทเลยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วทักเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าอยากได้รถตัวไหนนะครับ ว่าน้องกาฟิวมีรถตัวไหนบ้างนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นนิสสันมาร์ชนะครับนี่ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นสี ม่วงนะครับเป็นม่วงดำนะครับ พี่ๆทุกคนนี่ราคาเพียง 299,000 บาทนะครับ นี่สคบนะครับ ปี 19 ไม่60,000นะครับ พี่ๆทุกคนเป็นนิสสันมาร์ชนะครับ หรือว่าเคยที่แบบอยากได้สีเป็นสีบลอนด์นะครับ นี่สีเทาราคาเพียง 288,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่เพียง 50,000นะครับ นี่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 288 นะครับ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ หรือว่าเคยที่แบบอยากได้เป็น นี่ เป็นนี่มิตซูบิชิมิราจนะครับ 1.2 Entry นะครับ 1.2 GLX พูดผิดนะครับ ราคา 299 ปี 19 เมย 38,000นะครับนี่สีขาวแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเคยนะครับที่แบบอยากได้เป็นตัวนี้นะครับ X นะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ ราคา 269 เท่านั้นนะครับและทุกคันนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับน้องกาฟิวมีส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่ารับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทนะครับนี่ ปี 18 คันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris ATIV นะครับเป็นตัว 4 ประตูนะครับเครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันหาที่จอดได้ง่ายนะครับราคาเพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน นี่หรือว่าจะเป็นสีเทาดำนะครับ Yaris ATIV นะครับนี่ ชื่นชอบคันไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับบางทีน้องกาฟิวอาจจะรีวิวพาชมไม่หมดนะครับเพราะรถของน้องกาฟิวมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ๆทุกคน หรือว่าเป็นขวัญใจ Honda City น้องกาฟิวก็มีเนาะหรือว่าจะเป็น Honda Civic ที่แบบทุกคน เฝ้ารอติดตามใฝ่ฝันมากนะครับวัยรุ่นหรือว่าแบบ ทุกคนที่แบบชื่นชอบนะครับในส่วนของ Honda Civic นี่ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีบรอนซ์เงินนะครับราคาเริ่มต้นเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับรถเกรด A นะครับพี่ๆทุกคนนี่ปี 16 จนถึงปี 2018 นะครับไม่เริ่มต้นเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับนี่ Honda Civic เป็นรถเกรด A นะครับทุกคนนี่หรือว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยนะครับเป็น ดูหรูนะครับตัวนี้เป็น Honda พูดผิดเป็น Toyota Camry 2.0G นะครับนี่ ราคาเพียง 559,000 บาทนะครับไม่เพียง 99,000 เท่านั้นนะครับนี่สำหรับ Camry นะครับ คือภายในโคตรสวยมากเดี๋ยวน้องกาฟิวเปิดให้ดูภายในนิดนึงภายในเป็นตัวเบาะมาในส่วนของตัวเบาะ เป็นออกสีแบบ ตัวเบาะรู้จักBMW นี่เหมือนไหมทุกคนว่า ฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับ เจ้า Camry คือดูหรูดูแพงมากนะครับสำหรับคนที่ขับ Camry เนาะ และที่สำคัญใครสนใจ Vios น้องกาฟิวก็มีเนาะราคา 349,000 บาทนี่คันนี้เลยปี 2017 นะครับนี่ป้ายทะเบียน83 8385เผื่อใครที่แบบตามหาหรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับนี่ Vios ก็ผ่อนอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับก็ผ่อนระยะยาวผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีถึง 7 ปีนะครับผ่อนอายุก็คือผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับนี่ 5,000 6,000 กว่าบาทก็ตลอดอายุสัญญานะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนอยากได้เป็น Vios ใส่สเกิร์ตทั้งคันก็คันนี้เลยพี่ Toyota Vios 1.5 มิตรนะครับตัวนี้ราคาเพียง 398,000 บาทนะครับไม่เพียง 90,000 และปี 2020 นะครับพี่ๆทุกคนคันนี้อ่ะเป็นตัวคือว่าตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับนี่ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับใส่สเกิร์ตให้ทั้งคันนะครับนี่ไฟมาในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับนี่สวยมากนะครับตัดด้วยไฟ daylight ด้านล่างนะครับพี่ๆพูดผิดนะครับไฟ daylight ด้านบนนะครับนี่ด้านล่างเป็นโครเมียมนะครับขีดยาวแบบนี้เลยมาในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ นี่ใส่สเกิร์ตให้ทั้งคันเลยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับนี่คือสวยมากมาในส่วนของคิ้วกันสาดด้วยนะครับ นี่กันชนท้ายนะครับ ใครที่แบบกำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับรถนะครับรถให้น้องฟิวก่อนจะปิดนะครับตอนจะปิดคลิปน้องฟิวให้ดูในส่วนของรถตู้หน่อย รถตู้นะครับน้องฟิวมีสต็อกมากกว่า30คันเลยนะครับรถลงมาจากกรุงเทพทั้งนั้นนะครับเป็นรถปลดระวางนะครับเป็นรถ ปลดระวางปลดราชการนะครับก็มีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2018 เลยนะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับเบาะเดิมโรงงานเบาะ VIP 3 แถวนะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นเวนจูรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว G หรือตัว V นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันหรือว่าเป็นระบบธรรมดานะครับน้องฟิวมีจัดให้นะครับในส่วนของกระบะ cab นะครับไม่ว่าจะเป็น D-Max cab Revo cab นะครับน้องฟิวมีจัดให้นะครับหรือว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะครับน้องฟิวมีทุกรูปแบบนะครับหน้าผลไม้แล้วหน้าทุเรียนแล้วก็รับรถไปใช้งานกันด้วยนะครับรับรถจากน้องกาฟิวไปได้นะครับก็ดูแลหลังการขายอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นรถตอนเดียว เป็นรถ สี่ประตูสี่ประตูยกสูงนะครับน้องฟิวก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น D-Max Revo นะครับใครสนใจนะครับจองเริ่มต้นเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วไทยและถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี2ครั้ง20,000 กิโลนะครับหรือรับส่วนลด 5,000 บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.89 เท่านั้นนะครับเราดีฟรีดาวน์ขับฟรีไปเลย 90 วันนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับอยากซื้อรถกับน้องกาฟิวนะครับอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับส่งรถทั่วประเทศนะครับใครสนใจติดต่อเบอร์ 0657400689 นะครับน้องฟิวย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์น้องกาฟิวนะครับ 0657400689 ครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันนะครับก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย